นะคะ ทุกคนค่ะยับเลยแม่บอกได้คำเดียวว่ายับเลยนะคะ ทุกคนค่ะคูณ10คูณ10อุ้ยปูมาปลามา โอ้โหสวยเลย
ปู
สวยเลยโอ้โหได้คูณ 20เลยนะคะ
น้ำเต้า ปลา
ทุกคนค่ะเรียบร้อยโรงเรียนวัดบวกมา650กราบสวัสดีสวัสดีมีรักแฟนเพจของช่องน้ำเต้าปูปลาพื้นบ้านขยับสุดมันกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่น้ำเต้าปูปลาของค่าย kingmidas นะคะ วันนี้ก็ถูกพกทุนมาแค่หลักร้อยเองนะคะ ทุนหลักร้อยจะปั้นหลักพันได้หรือเปล่านะคะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็เลือกเล่นห้องแรกก็แล้วกันนะคะเพราะห้องนี้นะคะ
ปลา ปลา
เหมาะสำหรับมือใหม่และคนทุนน้อยมากๆเลยนะคะ
ปลา
ขั้นต่ำเขาอยู่ที่ 10 บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆค่ะให้เพื่อนๆสังเกตดูสถิติการออกแต่ละรอบดีๆนะคะ ทุกคนคะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นไก่ปลานะคะ แล้วก็ปูค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะ กุ้งไหลค่ะทุกคนค่ะ 4-5 ตาติดเลยเนาะประเดิมตาแรกนะคะ สังเกตดูนะคะโบนัสตัวคูณแม่ค่อนข้างจะจึ้งอยู่นะคะ ทุกคนนั่นไง
น้ำเต้า
เปาเสือแล้วก็เต้าโอ้โหเรียบร้อยเลยนะคะ
เสือ เสือ
ตาแรกยับเลยค่ะเพื่อนๆค่ะตาที่2นะคะ ก็ทบตัวเดิมเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ ทุกคนค่ะจะแทงน้อยมากเลยนะคะ แค่3ตัวที่ชอบนะคะไม้นี้ตานี้นะคะ เทหมดหน้าตักเลยแม่ ถ้าตานี้ไม่เข้านะคะ ทุกคนค่ะ ยับเลยค่ะเพื่อน สวยเลย
ไก่
สวยเลยค่ะทุกคนค่ะกินเต็มนะคะ
ปู น้ำเต้า
ไก่ปูเต้านะคะ340ไรปุยค่ะทุกคน เรียบร้อย ตานี้ก็ซ้ำตัวเดิมเลยนะคะทบเพิ่มแทงเพิ่มแทงเพิ่มได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ชอบอันไหนก็จัดได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ชอบแบบเราก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะพี่ๆรอบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ปลาไก่มาแน่นอน ให้สังเกตดูโอ้โหคูณ10คูณ10โอ้โหปลามาแค่ตัวเดียวนะคะเข้าแค่ตัวเดียวไม่น่าเลยนะคะเพื่อนคะ300หายแวบเลยนะคะเพื่อนๆไม่น่าเลยเนาะ
เสือ กุ้ง ปลา
เจ็บไม่เคยจำนะคะ ขอซ้ำอีกทีละกันนะคะ เรามีเทหมดหน้าตักเลยนะคะเพื่อนค่ะออินไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าตานี้ไม่เข้าอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ยับเลยแม่บอกได้คำเดียวว่ายับเลยนะคะ ทุกคนค่ะคูณ10คูณ10อุ้ยปูมาปลามา โอ้โหสวยเลย
ปู
สวยเลยโอ้โหได้คูณ 20เลยนะคะ
น้ำเต้า ปลา
ทุกคนค่ะเรียบร้อยโรงเรียนวัดบวกมา650เลยนะคะ ทุกคนค่ะกำไรแค่หลักร้อยเองนะคะ ดอกเดียวรู้เรื่องเลยนะคะ ทุกคนค่ะถ้าอยากเล่นตามนะคะ น้ำเต้าปูปลาของค่าย kingmidas นะคะที่ตามมาได้เลยนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ